สวัสดีค่ะเด็กๆ และก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ มาเรียนกันในหน่วยที่มีชื่อว่า สัตว์โลกน่ารู้ค่ะ สัตว์นะคะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยนะคะอยู่บนโลกของเรา มีหลายประเภทและก็หลายชนิดนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีประเภทและก็ชนิดอะไรบ้างนะคะเด็กๆ ประเภทที่1นะคะ นั่นก็คือ สัตว์บกค่ะ ประเภทที่2นะคะ สัตว์น้ำค่ะเด็กๆ ประเภทที่3นะคะ นั่นก็คือ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ ประเภทที่4นะคะ สัตว์ป่าค่ะเด็กๆ และก็ประเภทที่5นะคะ สัตว์เลี้ยงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สัตว์บกกันนะคะเด็กๆ สัตว์บกนะคะ ส่วนมากนะคะเป็นสัตว์ที่อาศัยนะคะ อยู่บนพื้นดิน ส่วนมากนะคะ จะเลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ ซึ่งมีนะคะ ทั้งสองขา แต่ก็สี่ขาค่ะเด็กๆ บางชนิดนะคะ จะออกลูกนะคะ มาเป็นไข่ บางชนิดนะคะ จะออกลูกมาเป็นตัวค่ะ ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ เช่น ไก่ หรือว่าเป็ดเป็นต้นนะคะเด็กๆ ส่วนนะคะออกลูกมาเป็นตัว เช่น แมว สุนัข ช้าง เป็นต้นนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ มาดูว่า สัตว์บกนะคะของคุณครูปิ๋มเนี่ย มีอะไรกันบ้างนะคะ แต่คุณครูปิ๋มเนี่ยจะยกตัวอย่างนะคะ มาให้เด็กๆดู เอ๊ะเด็กๆจะทราบหรือเปล่านะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ กระต่าย แมว สุนัข ช้าง วัว ควาย ม้า เป็นต้นนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูสัตว์น้ำกันบ้างนะคะเด็กๆ สัตว์น้ำนะคะก็คือสัตว์นะคะที่อาศัยอยู่ในน้ำนั่นเอง เช่น ปลา กุ้ง ปู หอย ปลาหมึก แมงกะพรุน ม้าน้ำ ปลาพยูน เป็นต้นนะคะเด็กๆ
ต่อไปเราจะมาเรียนกันในเรื่องสัตว์ป่ากันค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยเข้าป่ากันไหมคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าสัตว์ป่ามีสัตว์อะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ สัตว์ป่าคือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าและหากินเองตามธรรมชาตินั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูประเภทของสัตว์ป่ากันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง 1. สัตว์ป่าสงวน คือสัตว์ป่าที่หายาก มีทั้งหมด 15 ชนิดด้วยกันนะคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่ามีสัตว์อะไรบ้าง ถ้าเด็กๆไม่ทราบ เดี๋ยวเราไปดูนิทานกันเลยนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
สมันหรือเนื้อสมันนั่นเอง ถือเป็นกวางที่ได้ชื่อว่ามีเขาที่สวยที่สุดเลยนะ แต่ปัจจุบันได้มีการสูญพันธุ์ไปแล้วนะสิ นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรเป็นนกนางแอ่นชนิดหนึ่ง พบครั้งแรกที่บึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ คาดว่าน่าจะสูญพันธุ์ไปแล้ว แรดเป็นแรดนอเดียว เป็นหนึ่งในสามสายพันธุ์ที่พบในทวีปเอเชีย ปัจจุบันไม่พบตามธรรมชาติ กระซู่เป็นแรดพันธุ์เล็กที่สุด และเป็นแรดเอเชียชนิดเดียวที่มีสองนอ ในอดีตสามารถพบได้ในประเทศไทย ปัจจุบันพบหลงเหลืออยู่ในหมู่เกาะสุมาตรา และทางตะวันตกของมาเลเซียเท่านั้น กูปลีเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับกระทิงและวัวแดง อาศัยอยู่ในป่าเต็งรัง พื้นดินจะเป็นดินทรายหรือดินลูกรัง เป็นสัตว์ตระกูลวัวที่มีแนวโน้มที่จะสูญพันธุ์ ควายป่าเป็นต้นตระกูลของควายบ้าน แต่จะตัวใหญ่และแข็งแรงกว่า มักจะอาศัยอยู่ที่ป่าเบญจพรรณ ปัจจุบันเหลือประชากรฝูงสุดท้ายที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเท่านั้น ละองหรือระมั่ง เป็นกวางขนาดกลาง อาศัยอยู่ที่ป่าเต็งรัง ปัจจุบันได้สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติแล้ว แต่จะเหลืออยู่เพียงในสถานเพาะเลี้ยงเท่านั้นค่ะ เลียงผา มีลักษณะคล้ายแพะ แต่รูปหน้ายาวกว่า ลำตัวสั้น ขายาว ขนตามลำตัวมีสีดำ จะอาศัยอยู่ตามหน้าผาทางภาคเหนือของไทย จึงทำให้ง่ายต่อการถูกล่า ทำให้ลดจำนวนลงมาก กวางผามีลักษณะคล้ายเลียงผา แต่ตัวเล็กกว่าและสีอ่อนกว่า อาศัยอยู่ในป่าดิบเขาที่ลาดชันและหนาวเย็นตลอดปี อยู่ในป่าที่เข้าถึงได้ยากทางภาคเหนือ เช่นอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อย ปัจจุบันมีจำนวนน้อยมาก นกแต้วแล้วท้องดำ พบเฉพาะในป่าดิบเขาที่ราบทางภาคใต้ของไทย และเทือกเขาตะนาวศรีทางตอนใต้ของพม่าเท่านั้น ปัจจุบันมีจำนวนเหลืออยู่น้อยมาก และมีแนวโน้มว่าอาจจะสูญพันธุ์ในอนาคต นกกระเรียน เป็นนกบินได้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ปัจจุบันไม่พบในประเทศไทยแล้วค่ะ แมวลายหินอ่อน เป็นแมวป่าที่หากินบนต้นไม้ในเวลากลางคืน มันจะมีหางที่ยาวมาก เพื่อช่วยในการทรงตัวเวลาปีนป่าย อาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก และมีฝนตกตลอดทั้งปี ปัจจุบันพบได้เพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทยค่ะ สมเสร็จมีจมูกเหมือนงวงช้าง รูปร่างเหมือนหมู เท้าเหมือนแรด จึงเรียกว่าผสมเสร็จหรือสมเสร็จ อาศัยอยู่ในป่าดิบชื้น ปัจจุบันลดจำนวนลงมาก เก้งหม้อ เป็นสัตว์ในตระกูลกวางที่หายากที่สุดชนิดหนึ่ง มีขนาดเล็กลักษณะคล้ายเก้งธรรมดา แต่จะมีสีขนที่เข้มและก็มีเขาสั้นกว่า อาศัยอยู่ในป่าดิบแล้งฝั่งตะวันตกและใต้ของประเทศไทยค่ะ พยูนหรือหมูน้ำ เป็นสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนม อาศัยอยู่ที่ป่าชายเลนชายฝั่งทะเล มีไม้โกงกางเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันถูกมนุษย์บุกรุกแหล่งอาหารจนทำให้มีพยูนเหลืออยู่น้อยมาก
2. สัตว์ป่าคุ้มครอง คือสัตว์ป่าที่กฎหมายกระทรวงกำหนดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง เช่น เสือโคร่ง ช้าง ลิง ต่อไปเราจะมาเรียนกันในเรื่องสัตว์เลี้ยงนะคะเด็กๆ สัตว์เลี้ยงคือสัตว์ชนิดต่างๆที่มนุษย์นำมาดูแล ให้อาหาร เอาใจใส่ และสร้างความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์นั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูลักษณะของสัตว์เลี้ยงแต่ละชนิดกันนะคะเด็กๆ ว่ามีลักษณะอย่างไร และที่สำคัญมีเสียงร้องยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
แมวนะคะ แล้วแมวมีสี่ขา อาหารของแมวก็คือ ปลา หนู อาหารเม็ดนะคะ แมวก็จะอยู่ในบ้านกับคนนะคะ ฟังเสียงร้องของแมวกันนะคะ ต่อไปนะคะก็คือสุนัขนะคะ สุนัขมีทั้งหมด 4 ขานะคะ สุนัขกินอาหารเม็ดนะคะ แล้วก็ข้าวนะคะ อยู่ในบ้านกับคนนะคะ หรืออยู่ในบ้านของสุนัขนะคะ มาฟังเสียงของสุนัขกันนะคะ ต่อไปก็คือไก่นะคะ ไก่มี2ขานะคะ ใช้2ขาในการเดินนะคะ ลักษณะของไก่จะมีปากนะคะ แหลมๆเล็กๆ ไก่จะกินข้าวเปลือก ธัญพืช แล้วก็ไส้เดือนต่างๆนะคะ บ้านของไก่อยู่ที่เล้าหรือว่าสุ่มไก่นั่นเองนะคะ เราลองไปฟังเสียงของไก่กันดูนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเป็ดนะคะ เป็ดมี2ขานะคะ ลักษณะคล้ายๆกับไก่เลยนะคะ แต่ขาของเป็ดนะคะจะใหญ่กว่าขาของไก่นะคะ แล้วก็ปากของเป็ดจะมีลักษณะ แบนๆ เป็ดจะมีหลายสีนะคะ แล้วแต่พันธุ์ของเป็ดนะคะ เป็ดกินข้าว กินธัญพืช แล้วก็กินปลาตัวเล็กๆนะคะ บ้านของเป็ดนะคะ เรียกว่าเล้าค่ะ เราลองไปฟังเสียงเป็ดกันดูนะคะ ต่อไปนะคะ วัว วัวมี4ขา กินหญ้าเป็นอาหาร เราจะได้ดื่มนมจากวัวนี่แหละค่ะ บ้านของวัวเรียกว่าคอกนะคะ เราไปฟังเสียงของวัวกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็คือหมูนะคะ หมูมีทั้งหมด4ขานะคะ ลักษณะของหมูก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวอ้วนๆ มีสีชมพูอ่อนๆ แล้วก็ตรงจมูกนะคะ จะมีรูจมูกนะคะ กลมๆอยู่2รูนะคะ อาหารของหมูก็คือกล้วย มะละกอ แล้วก็ผักสดต่างๆนะคะ บ้านของหมูเรียกว่าเล้า เราไปฟังเสียงของหมูกันนะคะ
ในช่วงสถานการณ์นะคะโควิด -19 ทางคุณครูทุกท่านมีความห่วงใย ก่อนออกจากบ้านนะคะเด็กๆ ต้องสวมแมสทุกครั้งค่ะ แล้วก็หมั่นล้างมือนะคะ กับแอลกอฮอล์ให้เป็นประจำนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะก็เป็นใบงานนะคะในหน่วยของสัตว์โลกน่ารู้นะคะเด็กๆ ระดับชั้นเตรียมปฐมวัย ระบายสีภาพ ช้างค่ะ เกมการศึกษานะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพเหมือนค่ะเด็กๆ ระดับชั้นประถมวัย ระบายสีภาพสัตว์ต่างๆค่ะ เกมการศึกษานะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพกับเงาค่ะ ทำมาส่งคุณครูด้วยนะคะเด็กๆ ก่อนจะจบหน่วยสัตว์โลกน่ารู้นะคะเด็กๆ คุณครูก็มีเพลงสนุกๆ และก็นิทานนะคะมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ คุณครูนะคะหวังว่าในหน่วยนะคะ สัตว์โลกน่ารู้จะเป็นประโยชน์กับเด็กๆ เพื่อที่จะให้เด็กๆนะคะ ได้นำนะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ